วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คระบบของรถ Benz คันนี้เป็น 300E นะครับผม W124 นะครับเพื่อนๆนี่มาดู นี่เช็คน้ำมัน power นะครับผมปั๊ม power เขาก็ อยู่ใต้ ระหว่างไอ้ ท่อกรองอากาศครับเพื่อนๆครับผมพอเนี่ยมือหมุนออก ไปฝั่งซ้ายเป็นออกฝั่งขวาเป็นเข้าปกติครับผมนี่เติมน้ำมัน power ให้อยู่ใน ระดับแม็กของเขาให้พอดีนะครับ หมุนปิด ปกติครับผม ดูเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมนะครับนี่เขาจะมีขีดบอกอยู่ครับเพื่อนๆครับผม ไม่เกินแม็กขีดที่2นะครับผม ก่อนเดินทางไกลก็ต้องเช็ครถทุกครั้งนะครับ นี่เป็นเหล็กวัดน้ำมันเกียร์ครับผม อยู่หัวมุมตรงข้างในสุดของท่อไอเสียนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆผมจะไม่เกินขีดที่2นะครับ เราต้องสตาร์ท เครื่องวัดนะครับผม เหมือนกับทุกรุ่นนะครับผมของรถ Benz ครับ ที่มีเหล็กวัดน้ำมันเกียร์ครับผมต้องสตาร์ทเครื่องวัดนะครับ อย่างตัวล็อกก็ดึงออกมาง่ายครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมาปกติครับ เวลาใส่กลับเข้าไปก็ ดันลงไปเข้าไปก็ล็อกง่ายๆครับผม นี่เป็นน้ำมันเบรกนะครับ นี่เราก็มาเช็คดูน้ำมันเบรกเราอยู่ใน ปกติหรือไม่ครับผมครับนี่ประมาณ แม็กนะครับผมต่ำลงไปตามผ้าเบรกเขา ลดลงครับผมตัวนี้เป็นถังทับ พักน้ำหม้อน้ำนะครับนี่เขาบิดออกปกติครับผมคล้ายๆรถญี่ปุ่นนะครับ ขาเข้าหมุนมาฝั่งขวาปกติครับผม ถังน้ำฉีดกระจกก็เติมให้พอดีครับผมไม่ต้องเอาเต็มมากนะครับเดี๋ยวถังจะแตกไวนะครับผม ถ้าเราถังน้ำมันขาดแล้วไฟเขาโชยครับ